Blue sky, summer nights, chasing dreams and catching flights. Music up, take a drive.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปาล์มค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้กินเที่ยว Together นะคะ วันนี้มี guest ด้วยเป็นปายเป็นเพื่อนของปาล์มเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไอคอน
ไอคอนสยามค่ะ
ใช่ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นว่าวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลว่าวเนอะอืม
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นว่าวกัน
ไม่ต้องซื้อ มันมีสองแบบใช่ไหมมีแบบว่าใครที่ช็อปสามร้อยบาทก็สามารถเอาบิลไปแลกว่าวได้เลย หรือว่าใครจะไปซื้อก็ได้ วันนี้เรามีมาแล้ว
เตรียมพร้อมแต่แรกเห็นว่าว่าวเนี่ย
เออ
ดี ไอ วาย ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไป ดี ไอ วาย ว่าวเลย ไปเลย ตังมาก ได้ทุกคนมันลมแรงมากโอเค ไปเลย
สนุกสนานอย่างปลอดภัยครับที่ขาดง่าย เมื่อเชือกของทีม บินแน่โตเราสองคนนะฮะโอ้โหดูแล้วผลงานของเธออาจจะสู้เด็กน้อยสองคนไม่ได้
ชื่อกัน นี่มีพิธีกรมาแซวด้วยนะ
สวัสดีครับเป็นไง
ใช่
สวัสดีค่ะ
บ้างฮะสองสาวคุณได้แรงบันดาลใจในการวาดภาพมาจากไหนครับคุณกำลังว่า
ตอนเรียน
ให้ผมทายนะอันนี้น่าจะเป็นไอติมโคลนนะครับผม
อันนี้เป็น
จะบ้าแล้วเนี่ยภูเขา
ภูเขา
อ๋อ
ก็ไม่น่าน่าจะดูออกนะคะ
อันนี้คือลุงกินน้ำ
ที่จริงน่าจะดูออกนะ อันนี้คือลุงกินน้ำรักธรรมชาติค่ะ
อ๋อ ดูออกเลยอ๋อเป็นคนรักธรรมชาตินะครับแล้วเป็นคนจิตใจสูงมากครับเพราะจิตใจเขา
ใช่ค่ะ
ใจสูง
สูงสุดนะครับผมนะจะบินหรือจะล่วง เป็นกำลังใจเขาด้วยแล้วกันนะครับสวยมากครับปรบมือให้ด้วยครับขอบคุณมากเป็นว่าวกล่อง
ทุกคนหลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ
เป็นเขาเรียกว่า
ก็จะมีพี่ๆ staff นะคะมาผูกเชือกให้เราแล้วก็
ว่าวกล่องแฟนซีและว่าวถุงลมแฟนซี นะครับหาดูไม่ยากอยากให้ไปลองเล่นดูนะฮะ
อันนี้คือได้ไปเลยนะ ก็คือ
มีโอกาสลองดูครับ
สามารถเล่นได้เลยแล้วก็เอากลับบ้านไปได้เลย
บอกเลยว่าความรู้สึกที่ต่างกันเลยทีเดียว
รอดไหม ทุกคนเราจะรอดไหม ทุกคนคือมันยากมาก มันยากมาก เออคนอื่นเขายืนเฉยๆอะแล้วมันก็ลอยเองอะ มาใหม่แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า มันอยู่ที่ว่าวหรือว่ามันอยู่ที่เรา
อยู่ที่คน อันนี้มันเป็นแบบผ้านะคะ ซึ่งเมื่อกี้เป็นแบบกระดาษ เรามาดูกันว่ามันอยู่ที่ว่าวหรือคน
คิดเอาไว้ว่าคืนต้องขึ้นแน่ๆ
เขาวิ่งไปไหนอะ
ใครที่แบบพากับเด็กๆนะคะอันนี้น่าจะดีกว่าเนอะ
เก้าบาทมีนาทีทองแล้วก็มีโปรสินค้า นะครับในชั้นเจ็ดแล้วเป็นสยามกิฟต์คาร์ดมูลค่า สองร้อย บาท ตอนนี้พยายามจะเชิดขึ้นไปแล้วฮะ โอ้โห อย่ายอมแพ้ปลาคาร์ฟลูกปลาคาร์ฟยังขึ้นเลยลูก เย้ขอเสียงปรบมืออีกหน่อยครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วย ขอบพระคุณครับแม่
ได้ สวยสวยใช่ไหมเอ่ย
สวยใช่ไหมคะ
<laughs> ต้องสวยเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปาล์มกับปายก็มาเล่นว่าวเนอะที่ไอคอนสยาม
ICONSIAM Summer Kite Playground ค่ะ ก็อย่าลืมแวะมากันนะคะ งานมีวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์ใช่ค่ะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบแปด
สิบเก้า
สิบแปด
สิบเก้าสิบแปด
จนถึงวัน จนถึงวันที่ สิบแปดอ่ะที่ สิบแปด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ คือคนเล่นเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญเวลามาเล่นต้องระมัดระวังด้วยอืม
ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็มีเด็กๆ มีหลายๆวัยนะคะ มาเล่นก็ดูแลว่าวของตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลเพื่อนบ้านข้างๆด้วยค่ะ
ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่อยากมาชนปาก เอ้ย คือมันเจ็บอยู่นะทุกคน ก็คือถ้ามาก็ป้องกันตัวเองด้วยเนอะใส่แมสฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ กับกินเที่ยว Together ว่าครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณปายด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามทั้งใน Facebook ไอ จี TikTok
ยัง
แล้วก็
ยัง
YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวลืมคือยาวมาก ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค
ไปเล่นว่าวดีกว่า
บ๊ายบายค่ะ